เอาละครับค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับAngPao.comเอง วันนี้เนี่ยเราขอมาอยู่อีกแล้วกับเกม IdentityV นั่นเองโอเค วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น ในโหมดของ 8v2 นั่นเอง เดี๋ยวไปดูพอมาแล้วไปกันเลย โอเค เป็นเซอร์นะ เดี๋ยวนะ โอเค เราจะใช้เป็นตัวไหนดีนะ เพราะว่าที่ทะเลสาบเหรอ ใช้นี้ดีกว่า ดาดาดา ดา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  ดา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  เดี๋ยวนะ โอเค ไม่ต้องมีไทย แจม โนไทยใจสั่งมา คือทุกคนจะเปิดเทอมกันหรือยังเอ่ย ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ2วันก็1วันโรงเรียนก็จะเปิดแล้วนะ ได้ อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยมากขึ้นนะ เพราะว่าต้องตั้งใจเรียนมากขึ้นนะทุกคน ก็ขอไปด้วย ก็เป็นเทอม2เป็นเทอมที่ เกี่ยวกับ เหมือนวิชาจะยากขึ้นมากเนาะ ก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่าเดิม ถึงตอนนี้จะตั้งใจเรียน แต่เรียนแล้วแหละ แต่ต้องให้ดีกว่านี้ โอเค ดูเหมือนว่าฝั่งนั้นจะมี ประมาณ หัวเรือมีเกชา แล้วก็ หูฉางอยู่ประมาณ กลางแมปเนาะ ปั่นยาวๆไปนะตึง ตึงตึงตึง เกชาจะมาหรือเปล่านะ เกชาจะมาตรงนี้หรือเปล่านะ น่าจะไม่มานะดูจากท่าทาง โอเค เฮ้ยแม้เมื่อจากวันนั้นก็ได้อยู่นะ ทุกตั้งถูก10 นาทีแน่เอ้ย60 วินาทีแน่ จุกจนเราจะปั่นเสร็จแล้วเนี่ย ไม่มีใครไปช่วยบ๊อบแป๊กหน่อยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาปั่นตรงนี้อีกเครื่องนึงแล้วก็ไปปั่นตรงนั้น อีกเครื่องนึง อุ้ย ถูกเก่งอยู่นะ ใช่ตรงไหนเอ่ย น่าจะอยู่ด้านบนตรงนั้นบนเรือ หรือเปล่า คุณหมอเหรออ๋อคุณหมอคนนี้น่าจะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเรามากินไก่ก่อนนะทุกคน กินไก่ก่อน ยังไม่ได้ เก็บเกตกัน มาดิครับ เฮ้ย ขอให้เธอโชคดีนะ กับคนใหม่ของเธอ มาทางไหนนะเธอ ล้มแล้ว โอ้ย โอเคชาซื้อของ นะเพื่อว่าฉันจะช่วยคุณแป๊บนึงนะ เราไม่ได้ซื้อของเลย แป๊บนึง ปิดหน้าต่างด้วย เราช่วยไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะทุกคน ช่วยไม่ได้จริงๆอะเมื่อกี้เพราะว่ายีสีก็มาอันนี้ ดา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  ดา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  ตรงนู้นอีกหนึ่ง สวย ปั่นยาวๆครับจังหวะนี้ โอเค เขามาหาเราหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่ใช่เนาะ โอเค ไปตรงนั้นหน่อยได้ไหม แล้วป๊อกแป๊กทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้19แล้ว 84เดี๋ยวนะ รอให้เพื่อนอันนี้ก่อนนะทุกคน เอิ่ม จุดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคอยช่วย ตัวนี้ก่อนดีกว่า มาดิครับ ดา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  โอ้ god 1 2 3 4โอ้โหเสมอ เฮ้ยแต่ว่าทางนี้ไม่ได้เปิดประตูนะ ไปได้เหรอ มาเปิดแล้วยังไม่เปิด ยังมีทางรอดอยู่ ถ้ามีปืนสองบอกก็โอเคได้ แล้วหนีทำไม มันยังไม่มาหรอกเธอ ถ้าเธอไปเปิดก่อนนะเมื่อกี้ก็ได้แล้วแหละ เธอไปกลัวทำไมมีปืนตั้งสองบอก มีปืนตั้งสองบอก อ้าว ว่าไม่ใช่ว่ะมันรอตีเธอเรื่องแน่นอน หรือเปล่า เอายิงอยู่บอก ยิงอยู่บอกยิงอยู่บอก ยิงกระบอก ยิงกระบอก ยิงกระบอกยิงกระบอกอ๋อไม่ยิง เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะบ๊ายบายแล้วอย่าลืมที่บอกนะครับก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังเทอม2เนาะก็ขอไปด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย